ครับสอบถามเรื่องความเพียรนะครับหลวงตา
อืมอืม
ว่า ผมผมพิจารณาว่าความเพียรที่ถูกต้อง เพื่อให้มันสมบูรณ์คืออย่างไรอะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากแค่ วางปัจจุบันขณะเรื่อยไป เห็น เห็นปัจจุบันขณะวางปัจจุบันขณะเรื่อยไป โดยที่ เมื่อไหร่ที่พยายามมันก็มันก็ไม่ไม่ถูกต้องมันก็เห็นความพยายามคือความเพียรที่ถูกต้องมันก็ทำได้แค่นี้ครับมัน ผมนี่คือสิ่งที่ผมทบทวนมาครับ
ยิ่งเรามีความพยายาม ใจมันรู้ให้มันเห็นมันเป็น เราไม่รู้ต้นตานว่ามันเป็นตัณหา
ครับ
แล้วเมื่อเราเนี่ย มีความพยายามจะรู้ให้เห็นมันเป็นเนี่ย มันก็มีความคับข้องใจนึกเมื่อเหมือนไม่ได้อย่างใจ นี่หนึ่งกรณีที่หนึ่ง เมื่อเราพยายามยิ่งพยายามจะให้มันรู้ให้เห็นให้มันเป็นมันก็เลยมันไม่ได้อย่างใจมันคับข้องใจอึดอัดคับข้องอีกกรณีหนึ่งนั้นในใจเราเนี่ย มันเลยเยื่อใย
ครับ
ห่วงใยกังวล
ครับ
ยึดถือเนี่ยรอบข้างหมด เราบอกว่าเราเพียรแต่ปรากฏว่าใจกลับยึดถือ ไม่ได้เพียรรู้เท่าทันความยึดถือ แล้วก็ปล่อยวางความยึดถือ
ครับ
แต่นี่เราเพียรด้วยความยึดถือสองประเด็นเลย เพียรเนี่ยคือเพียรรู้เท่าทันความยึดถือในปัจจุบันขณะ เรียกว่าเพียรรู้ทุกข์สมุทัย จึงจะเป็นนิโรธมรรค เรียกว่าอริยสัจสี่แต่นี่เราเพียรด้วยความยึดถืออยากให้มันรู้มันเห็นมันเป็นแต่ เราเพียรจะหาวิธีการปฏิบัติหากรรมวิธี วิธีนั้นวิธีนี้แล้วก็เพียรที่จะรู้จะเห็นจะเป็นคือเป็นเรื่องของกรรมวิธีการปฏิบัติหมดเลยให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเป็น พยายามกระทำพยายามเพียรพยายามรู้พยายามดูละปล่อยวางแต่เป็นการเพียรเพื่อจะให้มันเป็นแต่ความจริงเนี่ยเราไปเพียรแบบนั้นน่ะแต่ปรากฏว่า
ไม่เห็นการเพียร
ในใจเราเนี่ยมันยึดถืออยู่เป็นไฟอยู่เราไม่เห็นเราไม่ได้ปล่อยวางในใจเราความจริงเพียรคือเพียรรู้เท่าทันไฟที่ไหม้ใจเราอยู่แล้วก็ปล่อยวางนั่นแหละคือเพียรแต่เรากลับว่าไปเพียรทำงาน รู้เห็นละปล่อยวางในทางธรรมเพียรรูปแบบเพียรทำพฤติกรรมให้เป็นรูปแบบ กับวิธีต่างๆทางธรรม แต่ไฟมันไหม้อยู่ในใจเราล่ะทุกสมุทัยทุกสมุทัยล่ะเราไม่ได้เพียรที่จะ ละปล่อยวางความยึดถือ แล้วขณะที่เราไปเพียร ตามรูปแบบเนี่ยเราก็เพียรด้วยความยึดถือจะอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอีกเราอะไม่รู้เท่าทันสองประเด็นเลยไม่รู้เท่าทันสมุทัยสองประเด็นทุกปัจจุบันขณะเนี่ยคนทั้งหลายส่วนใหญ่อะ จะเพียรผิดทางแบบเนี้ย เพียรทำอยู่ในรูปแบบ เพียร ทำนู่นทำนี่อะไรทำตามรูปแบบหมดแต่ไม่ ความเพียรเพียรไปด้วยกิเลสอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จอยากพ้นทุกข์ นี่ประเด็นแรกที่ผิดเพราะว่าตัวเองอะเพียรไปด้วยกิเลสตัณหาแต่ตัวเองไม่รู้ตัวเองก็เลยนั่งสมาธิก็นั่งทับอวิชชาตัณหาอุปทานเดินจงกรมก็เดินทับอวิชชาตัณหาอุปทาน เพียรเนี่ยมันต้องเพียรรู้เท่าทัน สมุทัยและทุกข์ในใจตนทุกปัจจุบันขณะแล้วละปล่อยวางได้จึงจะเป็นนิโรธเป็นมรรคอริยสัจสี่อ่ะ ทุกข์สมุทัยอะไรอ่ะก็คือตัณหาเนี่ยมันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพียรก็เพียรอะไรเพียรรู้เห็นตัณหาแล้วก็ดับตัณหาเสียได้ในปัจจุบันขณะมันก็จะเป็น นิโรธเป็นมรรคเรื่อยไป ไม่ใช่ว่าเดินมากแต่สติขาดฟุ้งซ่านอย่างนี้ไม่เรียกว่าเพียร เพียรคือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะยกเว้นแต่หลับไปเนี่ยสติไม่เคยขาดเลย สติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งเดียวรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรเป็นทุกข์เป็นสมุทัย อะไรเป็นมรรคเป็นนิโรธอะไรเป็นทุกข์สมุทัยอะไรเป็นมรรคนิโรธเนี่ยเท่ากับปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอยู่ตลอดชีวิตพระองค์เนี่ยสอนเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเรารู้รู้เท่าทันทุกข์สมุทัย ดับทุกข์สมุทัย ได้ทุกครั้งทุกขณะจิตปัจจุบันมันก็จะเป็นนิโรธเป็นมรรคเรื่อยไปเนี่ยเท่ากับ มีการปฏิบัติเป็นความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทเพียรปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วไม่ใช่ว่าเดินให้มากนอนให้มากนั่งให้มาก คือที่จะเดินมาก แต่มันไม่มีสติก็ไม่ มันก็ไม่ได้เรื่องอะนั่งสมาธิให้มากแต่ไม่มีสติมันก็ไม่ได้เรื่อง มันต้องมีสติรู้เท่าทัน ไม่ว่าทำอะไรทุกปัจจุบันขณะสติมันรู้เท่าทันว่าทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันมีตัณหาในอะไรเปล่าหรอ ถ้ามันมีตัณหาหรือทำไปด้วยตัณหามันก็ต้องรู้เท่าทันแล้วละตัณหาเสียถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก กระทั่งรากของมันอะไรคือมีตัวเราเข้าไปกระทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเรา เอาตัวเราเข้าไปผูกพันเขา มีเรามีเขามีเขามีเราไอเนี้ยมันมีตัณหา รากของตัณหามันคืออวิชชาก็คือยึดยึดเรายึดเขายึดเขายึดเราเนี่ย เนี่ย เพียรก็เพียรละเราละเขาละเขาละเราเห็นว่าความคิดความปรุงแต่งเป็นเราเป็นเขาเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง เห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่าความคิดความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นเขาเป็นเราเนี่ยมัน มันเป็นความปรุงแต่ง แล้วก็ไม่มีใครไปอะไรอะไรกับความปรุงแต่งเห็นซะก่อนว่าเป็นความปรุงแต่งแล้วไม่มีใครไปยึดถือความปรุงแต่งนั้นจริงๆจังๆ ต่อให้มันคิดว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นเขาเป็นเราก็ไม่ได้ยึด ว่าว่ามันเป็นเราจริงๆเป็นเขาจริงๆเป็นตัวเป็นตนจริงๆเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง ต้องปฏิบัติด้วยความมีสติปัญญาแบบนี้ตลอดไม่ใช่ว่า เดินแต่เดินไม่มีสตินั่งสมาธิแต่นั่งสมาธิไม่มีสติไม่ได้รู้เท่าทัน อวิชชาตัณหาอุปทาน อืมถ้าปัจจุบันขณะ มันไม่รู้เท่าทันอวิชชาตัณหาอุปทานมันอย่างนี้มันนั่งทับกิเลสหมดอะไร เดินก็เดินเดินทับกิเลสนั่งสมาธิก็นั่งทับกิเลสมีความไปอยู่ในชีวิตประจำวันทั้งวันมีแต่กิเลสตัณหาอย่างนี้มันก็ทุกข์ตายแม้แต่นอนมันก็ต้องมีสติปัญญา นอนเนี่ยนอนมีสติปัญญาสังเกตดู มีอวิชชาตัณหาอุปทานไหมมีตัวเราเข้าไปกระทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ตัวเราไหมมีเราเข้าไปปรุงแต่งอะไรไหมเพื่อมีมีโดยมีตัวเรามีเขาด้วยความรักความห่วงใย แต่มีเรามีเขามันปรุงขึ้นมาก็เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่ได้ยึดเป็นตัวเราตัวเขาจริงๆ มันเกิดเองมันก็ดับเองปรุงขึ้นมาปรุงเป็นเราปรุงเป็นเขามันก็เกิดเองแล้วก็ดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครหลงไปกับมันใจมันก็ว่างเปล่าเหมือนดังท้องฟ้าเหมือนกับอวกาศจักรวาลนี่ แต่คนปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เนี่ย ไปเพียรทำรูปแบบแต่เรื่องทุกข์ในใจตนที่ยึดไว้กับไม่ได้ปล่อยวาง
ขออนุญาตอีกคำถามค่ะหลวงตา อย่างนี้มันต้อง เราจะต้องดูแบบเนี้ยไปจน ไปจนขันธ์ห้ามันดับไปเลยไหมคะหลวงตา
โอ้ยไม่ใช่แล้วพระพุทธเจ้าเกิดก็ตรัสรู้ก่อนที่จะ
มันมันมี
ขันธ์ห้าดับอรหันต์ ปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ตรัสรู้ก่อนตรัสรู้ตามพุทธเจ้าเอ่อพระอรหันต์ทั้งหลายก็ตรัสรู้ตามพุทธเจ้า ก็ตรัสรู้ก่อน ที่ ที่จะขันธ์ห้าจะดับดังนั้นไม่ต้องไม่ใช่ว่า ขันธ์ห้าดับแต่ตัณหามันดับ ตัณหาที่ยึดถือไว้นะมันดับ ความอยาก อยากได้อยากเอา อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ ไม่อยากอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันดับไปจากใจหมด เหลือแต่เมื่อความอยากสิ้นไปความทุกข์ทั้งหลายก็สิ้นไป
แสดงว่าก็ต้องทำจนถึงจนจบกิจ
กิจก็คือ
ก็คือ
ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโตปรินิพพุตโตเป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือคือดับตัณหาได้กระทั่งรากเลย ดับสนิทคือต้นตัณหาเนี่ยตาย ตายแล้วก็จบกิจแล้วเพราะต้นตัณหาตายแล้วต้นตัณหาอะไรมีรากมันอะไรที่ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากคือถอนต้นตัณหาขึ้นมาถอนทั้งรากเลยรากมันคืออวิชชา ความยึดถือ เป็นตัวเราเป็นของของเรา ยึดถือว่ามีตัวเราเป็นตัวเป็นตน แล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไปยึดถือว่าเป็นของของเรา นี่คือรากของมัน พอถอนรากขึ้นมาเนี่ยต้นตัณหาก็ตายทั้งต้น แต่ถ้ารากมันยังอยู่ ต่อให้เราตัดกิ่งกิ่งกิ่งแกะกิ่งก้านแขนงมัน แต่รากของมันยังอยู่เดี๋ยวมันก็แตกอีก